ต่อเนื่องกันที่เรื่องของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ต่างประเทศในไทยกันบ้างค่ะ เติบโตค่ะ ผู้สร้างภาพยนตร์จากจีนพร้อมเข้ามาถ่ายทำในไทย คาดการณ์ว่ามูลค่าการลงทุนกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรียินดีกับความก้าวหน้าและผลตอบรับของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ต่างประเทศในไทยค่ะ ซึ่งนักลงทุนต่างชาติให้ความสนใจและพร้อมเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ในไทยอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดค่ะไทยได้ร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติกรุงปักกิ่งครั้งที่ สิบสาม เป็นครั้งแรก และได้รับเกียรติจากผู้จัดงานเทศกาลภาพยนตร์ให้ไทยเป็น Country of Honor ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ทางนี้มีผู้สร้างภาพยนตร์จากจีนพิจารณาถ่ายทำภาพยนตร์ในไทยอย่างต่อเนื่อง คาดการณ์มูลค่าการลงทุน เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท พร้อมสานต่อความสำเร็จให้ไทยเข้าร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติอื่นๆค่ะ
ทั้งนี้ครับหน่วยงานของไทยพร้อมสานต่อความสำเร็จในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานส์หรือว่า Cannes Film Festival นะครับที่มีขึ้นช่วงกลางเดือนพฤษภาคม เพื่อเป็นการขยายช่องทางการเจรจากับผู้สร้างภาพยนตร์ทั่วโลกให้มาถ่ายทำในไทยเพิ่มขึ้น พร้อมประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในไทย โดยมาตรการส่งเสริมการถ่ายทำภาพยนตร์ต่างประเทศในไทยได้ดำเนินการปรับปรุงระเบียบอำนวยการแก่กองถ่ายต่างประเทศนะครับ มีการคืนเงินนะครับ ซึ่งปรับขึ้นเป็นร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ เป็นระยะเวลา สอง ปี และการปรับเพดานการคืนเงิน นักลงทุนแก่ผู้ประกอบการที่สนใจ สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมที่ได้ที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอฟ โอ ดอท ดี โอ ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ